มาแล้วค่ะตัวแม่ แม่จะเกิดเชิดชาย
คำเตือน รายการนี้เฉพาะผู้ใหญ่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมค่ะ และกรุณารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แม่เตือนแล้วนะ สวัสดีเด็กๆ คิดถึงแม่กันละสิแม่ไม่มาหลายวัน กูไปดอกทองมาค่ะ ไม่ต้องถามนะคะ แหม กูก็ต้องเอาไปโต้คลื่นบ้างสิอีห่าจะให้กูอยู่กับที่ได้ยังไง เริ่มกันเลย วันนี้อยู่เกมค่ายเพอร์เจเหมือนเดิมนะจ๊ะ กับ ufaheng65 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 ไป หาเกมเล่นกันดีกว่าจ้า อยากให้แม่เล่นเกมอะไรมาบอกไว้นะ หนึ่งในนั้นมีคนขอเกมไว้นะคะ มี MuayThai champion 1เกมนะคะกับแมวผี เมื่อกี้น้องเพนกวินเล่นให้ดูแล้วนะ หาเอาละกันกูก็อยู่ใน YouTube นี่แหละ อยู่ไหนวะมวยไทย มา อยู่กับ MuayThai champion เลโซ มีคะแนนเข้ามา 300 ตามคำขอ คือแบบแม่ ขอแบบน้อยๆ พอจะเล่นตามได้นะคะ แต่แม่บอกแล้วนะ ห้ามเล่นตามนะลูก รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เล่นมีได้มีเสียนะลูกนะ เวลาได้ก็ต้องเอา เวลาเสียเจ็บแล้วก็ต้องอย่าแหกปากร้อง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะไม่มีบังคับให้ใครให้มึงเล่น มึงเล่นของมึงเองนะจ๊ะลูกจ๋า เล่นอย่าเป็นภาระใคร อย่าทำให้ใครเดือดร้อนครอบครัว อย่าเดือดร้อนอ้าวลง กูยังบทไม่เสร็จเลยลงแล้ว อะไรวะ เกมนี้ถ้าลงดีๆ ปังชิบหาย ในระหว่างฟรีเกมจะต้องมีนักมวยแบบนี้นะฮะ ลงมา แล้ววายที่นักมวยต่อยจะล็อกไว้แบบคาที่แปซิฟิก สวยนะนี่ นักมวยอีกไหมอะนักมวยไม่มาว่ะ มา338ได้สัก1,000ก็เลิก โอเค รู้เรื่อง มา ขอสัก1,000เลิกอย่างไว สัญญาด้วยเกียรติของเนตรนารีที่ไม่เคยเป็น อีก3ครั้งไวสวยๆแบบนี้กูว่าได้แน่ แต่อีนักมวยไม่เห็นจะมาต่อยช่วยกูเลยอ่ะมันคือเงียบกรุ๊ปมา อีกนิดนึงนะย่อว่าไปได้เด้อสู เดี๋ยวขอตอนมันเรืองแสงแบบครบทุกอันก่อนนะ จะได้มีรูปสวยๆทำปกแหม่ มาไปกันต่อจาก338เป็น625เราจะทำได้ถึง1,000ไหมไปกันต่อนะฮะ อยู่กับ ufaheng65 ครับ มา ต่อย แต่ที่จริงได้แล้วเอานะลูก300กว่าขึ้นมาเป็น600กว่านี่ก็น่าจะเอาได้แล้วเพราะว่ากำไรก็ถือว่าเกือบเท่าตัวแล้วนะลูกนะฟังแม่หน่อย แม่ก็บอกอยู่ว่าเล่นมีได้มีเสียลูก ถ้าหนูได้แล้วหนูไม่เอาหนูเล่นทำไมคะอย่างแม่เนี่ยไม่ทำให้ครอบครัวเดือดร้อนอยู่แล้ว แล้วมันก็ไม่ได้เดือดร้อนน่ะ เท่านี้เสียไปก็ไม่ได้เดือดร้อน นะคะ เอามันเอาฮาเขาว่าแหละกูน่ะกูเป็นสารเลวกูเป็นชั่วช้านะจ๊ะลูก เพราะฉะนั้นหนูได้หนูต้องเอานะคะฟังแม่นะคะลูก ปากจะฉีกแล้วค่ะ ฟังกูหน่อยอีสารเลว แต่เมื่อกี้มันแตกเกิน100 เท่านะถ้าเป็นปกติถ้าแตกเกิน100 เท่าต้องหนีนะลูกนะอย่ายืนอยู่โง่ๆเซ่อๆให้มันแดกนะลูก มา จะปั้นได้ถึงพันนะเปล่า ต่อยต่อยต่อย เกมนี้เวลามัน กินมันจะ เวลามันถูกมันจะไม่ค่อยยุบคุณผู้ชมมันจะจ่ายให้ประมาณครึ่งนึงหรือว่าคืนทุนประมาณนี้ แต่ถ้าเริ่มเงียบงันอะไรซึ่งซุ้มเสียงก็ควรจะ หลีกลี้หนีภัย ที่ผจญ เนี่ยมันเริ่มแดกแล้ว แบบแดกแบบตั้งหน้าตั้งตาแดกด้วย แดกแบบตั้งหน้าตั้งตาแดกด้วย เฮ้ โอ้ย สูนะสู มึงคือเงียบแท้ เงียบจริงนะนี่ เงียบจริงนะนี่ ต้องเปิดเทอร์โบกระชากเอาใช่ไหมถึงจะได้เรื่องได้ราวเป็นข่าวใหญ่โตนี่ ไปกันต่อครับอยู่กับ ufaheng65ครับ <coughs> มา แตกไม่แตกไม่รู้นะกูพูดอยู่ทุกวันกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครจะไปรู้วะแต่ที่แน่ๆที่รู้ๆอยู่คือ ทุกที่ที่กูไปสิงสู่อยู่เนี่ยชัวร์ทุกที่แค่นั้น scatter 3ตัวขึ้นไปเข้าสู่ feature free game นะฮะ4ตัวเพิ่มครั้ง5ตัวเพิ่มครั้ง แค่นั้น ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปมากกว่านี้ มา <coughs> ฟีเจอร์พิเศษจะเป็นนักมวยนะฮะ มันจะต่อยวายให้ถ้าเป็นใน free game มันจะต่อยแล้วมันจะล็อกไว้เลยตัวที่มันต่อย นั่น จากได้กำไรมาเกือบเท่าตัว กลับมาเป็นเท่าทุนค่ะ จ้ะ คำสมิดาอีดอก หัว จ้ะต่อยทำไม ต่อยไปไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวนะ ต่อยไปตรงนั้นมีประโยชน์อะไรวะ ไปกันต่อครับ ปั้นไป ค่อยๆปั้นไปลูก เฮ้ยลงเว้ย เรียบร้อย โฮโฮ ให้มันได้เรื่องได้ราวนะจะได้พันไหมวะเอางี้ดีกว่า ขยับขึ้นมาแล้วนะ แต่คือไอตอนที่ฟรีเกมลงรอบแรกอะนักมวยมันต่อยให้เยอะอยู่นะหลายตัวแต่นี่ปาเข้าไป3 ครั้งแล้วยังไม่ได้เรื่องได้ราวเลยหนู ยังไม่ออกมาต่อยช่วยแม่เลย <coughs> นักมวยไปไหนหมดวะต่อยให้มันดีๆสิวะ ไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ในจุดที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ด้วยนะฮะ มันต่อยวายไปตรงนั้นทำอะไรได้วะ ไม่มีประโยชน์นั่น กลับมาอยู่ในจุดที่600คือเก่า จะให้ขนาดนี้เหรอจะให้แค่นี้เหรอ แล้วเมื่อไหร่กูจะครบพันนี่ ยื้อกันต่อไปฟรีเกมลง2 รอบ ก็ยังวนเวียนอยู่ที่ประมาณ600คือเก่านะฮะยังไม่ได้ไปไหน ยังไม่ได้แบบว่า ได้ดิบได้ดีเป็นสีแก่วงตระกูลเลย ต่อยยังไงลูก ดีนะไปต่อยถูกจุดได้เกง ต่อยยังไงต่อยไปตรงนั้นก็ถูกเหมือนเก่าแหละลูกไม่ได้เพิ่มเลย สแคทเวนนี่เล่นตัวนะสแคทเวนนี่เล่นตัวนะ ว่าไม่ได้เล่นตัวนะ ไม่ได้ส่งเสริมกันให้แบบว่า มีเกียรติมีสี มา อะไรกันนี่ วอ นั่น ต่อยดีๆก็ไม่ได้ ต่อยดีๆนะลูก ค่ะ ได้เกือบกำไรเกือบเท่าตัวกูก็ไม่เอาเนาะ มันเป็นสันดานละเนาะ เพราะฉะนั้น วัดใจกันเลยนะฮะ มีแต่ เกิดกับตายเท่านั้น ตอนนี้ ดับเครื่องชน ลงหน่อยเธอลูก ไม่งั้นกูตายตายอีหลี ต่อยดีๆ ต่อยดีกว่านี้ก็ไม่ได้เลยไงคะ หนูน่าจะต่อยได้ดีกว่านี้นะลงเว้ย ดูซิ1,000จะได้ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่500กว่านะฮะถ้าไม่มีนักมวยมาช่วยก็คือเดซมอเร่ซึ่งกูยังไม่เห็นหน้ามันเลยค่ะนะมีมาแล้วตัวหนึ่ง ทำอะไรได้น่ะ ค่ะ ลงมาช่วยกันบ้างลูก ขอร้อง นะ ดูมัน โอ้ ลงมาสักนิดสักน้อยมาช่วยกันก็พอได้เนาะสัว อุบาทชาสังฮีกว่าตอนปั่น5ปั่น2อีก นี่ปั่น10นะคะ บ่มีประโยชน์ ได้กำไรมาเท่าตัวหนึ่งละ แต่เราตั้ง target ไว้ที่ 1,000 สูงไปไหมวะ ตั้งเป้าสูงไปบ่ โอ้ ปั้นกันต่อไป มันต้องได้เดี๋ยววะลูกพี่ มันต้องได้เดี๋ยววะลูกพี่ หามึง มันต้องได้เดี๋ยววะ คนเราแม่งขับเคลื่อนชีวิตด้วยความหวังเว้ย อยู่กับ ufaheng65 นะฮะ ชัวร์อยู่แล้วไม่ต้องกลัว มีให้ได้ทุกอย่างโอ้ย แม่งหลบตัวใหญ่ดีๆว่ะ หลบตัวใหญ่โคตรดีอ่ะ ใน free game มันไม่ออกมาอย่างนี้เนาะสู่เนาะออกมาแบบ 3-4 ตัวต่อยแบบมีประโยชน์อะไม่มีเลย แม่งเอ้ย มา ย่อ ขยี้กันต่อไป <coughs> มา ลงอีกสักทีหนึ่งลูก แตกดีๆไปอย่างไวครบพันแน่นอน แต่ถ้ามึงไม่ลงตอนนี้แม่มึงตายค่ะ แม่ตายแน่นอน เดสมอลเล่ อะไรนี่ โอ้ย อะไรวะนี่ โอ้ย ลดมาเหลือไม่ถึง500แล้ว ที่จริงไป700ก็กำไรเท่าตัวแล้วนะควรจะเอาอยู่หรอก ห่ามึง มันโรคจิต ก็ตั้งเป้าจะเอา1,000เนาะสงสัยจะเยอะไปหนู ไม่ว่างใส่จะเยอะไป ปาฏิหาริย์คงไม่ได้มีหลายครั้ง ทุบกันต่อไป วนกันต่อไป เฮ้ยลงเว้ย มา ให้มันได้เรื่องได้ราวนะลูก ต่อยดีๆถือว่าใช้ได้ ลงมาอีก อุ้ยน้ำเงินนี่มันรักแม่งจริงนะ อีแดงนี่ไม่เห็นหัวเลยเห็นแต่น้ำเงินเนี่ย โอ้ย ลงมาหน่อยสิโว้ยนักมวยไปไหนหมดโว้ย ห่ามึงเอ้ยสองตัวต่อยดีๆมั้งหน้านี่ลูก มึงต่อยไปทำไมวะอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ โอ้ยอีแดงน้ำเงินต่อยดีๆมังหน้านี่ลูก เออ เออ โอ้ยอีกนิดนึงไม่ครบ อีกนิดนึงไม่ครบห่าเอ้ย ไปกันต่อ คำเข่งหมุนกันต่อไป มันจะไม่ให้จริงๆเหรอจาก300ไป1,000ก็ไม่ได้เยอะมากนะลูกควรจะให้แม่ มาอยู่ที่800กว่านะฮะตอนนี้ มา อีกนิดนึง ให้มาเถอะ แล้วไปจริงสัญญา ไม่เล้าหรือ อีกนิดเดียวอีก100เดียว อีก100เดียว เราจะเอาแม่ โอ้ย โอ้ย ยุบแล้วเป็น200แล้วตอนนี้ ปิดเกมลงก็ไม่ได้เรื่องได้ราวไม่ได้หนังสือคัก ตั้งเป้าสูงไปกูว่า แล้วนี่แบบ แดดกูเป็นซดเลยเนี่ย โอ้ย มา กูโมโหแล้ว วนเวียนจะให้ก็ไม่ให้ ต้องทำให้โมโหนะอีห่านี่ ขอแค่1,000เดียวไม่ได้ขอเยอะเลย แตกให้มันแล้วแล้วใจไปสักก็จบไปแล้วไม่ยอมนะอีห่านะกูงุนหงิดแล้วนะ คิดว่าแม่งเป็นเพื่อนเล่นเหรอ ลงเว้ย คราวนี้แหละ ถึงแน่กูว่า ถึงเถอะขอร้องล่ะ นักมวยมาหนึ่งตัว ลงให้มันเยอะๆก็ไม่ได้นะลูก มาอีกไหมนักมวยไม่มีเลย สู มาสองตัวต่อยดีๆนะลูก อยู่แต่ข้างหน้านี่แหละ เออ มาอีกไหมนักมวยมาอีก ต่อยดีๆนะลูกอยู่แถวๆหน้านี่แหละเออ ถึงแล้วเว้ย มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ กูมันคนเก่ง แม่เป็นคนสวย โอ้ย บอกจะเอา1,000ให้กำไรกู2,000เลย ล้างวิลเลจ เลิก ได้แล้วต้องเอานะลูกต้องทำตามนะ คำพูดของตัวเองให้ดีนะฮะลูกขาฝากไว้ด้วยนะฮะอยู่ ufaheng65 ชัวร์แน่นอนไปแล้วสวัสดีครับ